ภาษาอังกฤษ
อันนี้เป็นเซอร์
อ่านไม่ออก มาไม่ใช่บ้านเรา
ทำให้มันเป็นรสมึงใส่น้อยอ่ะพอมึงไปแดกอ่ะแล้วมึงก็บอกไม่อร่อยแล้วมึงก็ไปด่าเขาโคตรจืดเลยเหี้ย ชิบหายแล้วกูตีนอ่ะ ก็แดกกันตายอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะมันเป็น
มันเหมือน
เหมือนอาหารหมา
หมา สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการไร้สาระนะครับวันนี้เราจะมารีวิวอาหารการกินนะของทหารเวลาเขาไปรบกันเนี่ยอย่างสมมุติว่ามีสงครามตอนนี้มันไม่มีสงครามแหละอยากรู้ว่าไปรบอ่ะจะกินอะไรกัน
อ่าฮะ
แดกอะไรกัน
ครับผม
รับประทานอะไรกันวันนี้เรามี Mre
ของอะไรครับ
ของประเทศสหรัฐ นี่ให้กล้องหน้าดูหน่อย
อันนี้คือทั้งเซตเลยนะ
ทั้งเซ็ต
ทั้งเซตเลยอันนี้คือเนี่ยมันจะมาชุดเนี้ย
ใช่ใช่ มาชุดเนี้ย
คือเขาจะไปรบเขาจะแจกชุดนี้มา
ก็สั่งมาจากทั่วไปเนี่ยคือไม่ได้สั่งตรงมาจากอเมริกาหรอกเราสั่งมาจากเว็บออนไลน์ไอ้สีส้มอันเนี้ย240 บาท
ครับผม
เดี๋ยวมาลองแกะกันดู
อันนี้ชีสอันนี้ช้อน
ช้อน มา เทเลย อะไรมั่งวะเนี่ย
นี่ปัญหาอ้าวนี่มีนี่อันนี้ก็ช้อนนี่ครับผมและนี่เรา
ช้อน ก็แถมมาอีก
ปัญหาคือจะแดกเข้าไป
ปัญหามันคืออะไรแค่นั้นน่ะนี่เขามี ภาษาอังกฤษ
อันนี้เป็นเซอร์
อ่านไม่ออก
ชิบหายแล้วเหมือนให้ใส่อะไรเข้าไปนี่ไง นี่ไง
ใส่เฮ้ยมันมีถุงทำร้อนแกะลองทีละถุงเลยดีกว่า
อันนี้เป็น มีหมากฝรั่งนะครับนะอ๋อนี่ก่อนอันนี้น่าจะเป็นพวกขนมปังมั้งเดี๋ยวลองดูนะ
นี่ ลองดู
คือต้องขออภัยด้วยครับผมพอดี อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อย
ไม่ค่อยออกไม่ออกเลยแหละ
ภาษาอังกฤษ อ่านได้7 คำโอเคถูกต้องครับผม
อะไร
ขนมปัง
นะ
เย่
จานเดี๋ยวหยิบจานก่อน
โอเคเอาจานวางก่อน เฮ้ยแต่พูดถึงเฮ้ยหน้าแดกนะหอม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 หน้าแดกดิ
ไหนหอมป่ะ เอาวางเอาวางก่อนอันนี้คือขนมปัง
ลองนะนี่ครับเขามี ใส่สารกันบูดด้วยนะเนี่ยอย่าแดกนะครับผมอันเนี้ยจะแดกไปได้เอาออก
เอาออก
ได้
เอามาอันนี้กูว่าน่าจะเป็น smoked almond
ไหน
น่าจะเป็นเม็ดแอลมอนด์
อ๋อเอาลองเปิดอ๋ออัลมอนด์จริงๆครับผมคือถ้าพูดจริงๆก็ถั่วนี่แหละครับผม
เม็ดแอลมอนด์ เฮ้ยของดีนะของดีนะ
ถั่วบ้านเราอ่ะเฮ้ยไม่ธรรมดา
ของดีนะ
น่าแดกดีเว้ย
มึงลองกิน
มึงรวมงี้เหรอขอหน่อยได้ไหมลองนะลองก่อน
ชิม เฮ้ยงานดีงานดี งานดี
ก็แดกกันตายอ่ะ
ว่าไอเนี่ยลองเนี่ย
กูว่าอันเนี้ยมันน่าจะใส่อะไรนะเนี่ยน่าจะว่าแบบว่าเหมือนกับเป็นถ้วยใส่ของนั่นแหละ
น่าจะใส่ไอตัวเนี้ยแหละน่าจะช่วยอุ่น ช่วยอุ่น
ใส่ไส้กรอกมีไส้กรอกปะมันเขียนว่าพอก
นี่
ใช่มันมีไส้กรอก
อ๋อเลยอ๋อ
เป็นแป้ง
ไม่ใช่ orange
อ๋อใช่
ออเรนจ์น้ำส้มชง
อ๋อ
หรือว่ามันต้องอันนี้ยังไม่แกะวะอันนี้มันต้องอุ่นกับไอ้นี่ก่อนปะวะ ไอ้น้ำไอ้เนี่ย
ครับผม
มันใช้ยังไงวะ มันให้ตัดตรงนี้ใช่ไหมใส่น้ำลงไปและสอดกับไอ้นี่
อืม
สอดกับไอ้นี่
อ๋อ
นี่
เหมือนให้เป็นผงฟูอย่างเงี้ยเหรอมันจะฟูข้างใน
สอดกับไอ้นี่ สอดกับไอ้นี่เนี่ย
มันจะเป็นความร้อนเหรอ
สอดกับอันนี้ แล้วก็คงเอาไอ้เนี่ยใส่เข้าไป
อุ่น
เพื่ออุ่นมัน เนี่ยเพราะรูปในรูปถูกไหมแต่น้ำอ่ะ
และอันนี้ต้องอุ่นนะ
ใส่ยังไงก็คงน่าจะต้องอุ่นไออันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นแครกเกอร์เขาเขียนแครกเกอร์อ่ะแกะดิ
อ๋อ ไปจัด
จัดไป เครื่องปรุง นี่คือเครื่องปรุง
เฮ้ยอเมริกัน <coughs> อันนี้หมากฝรั่งอเมริกันมีเครื่องปรุงด้วย
นี่อันนี้มีหมาฝรั่ง หมาฝรั่งอะ หมาฝรั่ง มีเครื่องปรุง อันนี้คืออะไร
นี่
นี่คืออะไรวะ
แครกเกอร์
กระดาษเช็ดชู่ อันนี้กระดาษเช็ดชู่ นี่
โอ้โหที่แม่งครบครันนะครบครันนะ
กระดาษเช็ดชู่เออ
นี่ถ้ามองในมุมนะผมก็เราจะไปต่างจังหวัดหรือเดินเขานี่ก็พกซื้อติดไปได้นะ
กระดาษเช็ดชู่ อ่ะได้ ได้
ซื้อติดได้เลย
อันนี้น่าจะเป็นพวกพริกไทย พวก อันนี้ ชูก้า น้ำตาล นี่น้ำตาล
ต่าง
อันนี้มีน้ำตาล มีกระดาษเช็ดชู่นี่ก็คงน่าจะเป็นหมาฝรั่ง
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นแครกเกอร์
อ่ะเอ้ยของดี อันนี้ของดี
นี
ของดี
่ อันนี้แครกเกอร์นะครับผมเป็นขนมปังกรอบ
อ่ะ จะชิมดิจะเอามาชิม เอามาชิมเท
ชิมเลย
วางเนี่ย
มันจะหักว่ะ
เป็นไง ชาติ
โคตรจืดเลยเฮีย
มันเป็นตัวชีส
เขาให้มาใส่กับอันนี้เปล่า เนี่ยมันมีชีสเนี่ย
เออมันคงจะแบบ
อ่ะมึงลองแกะรสนี้ เดี๋ยวกูแกะรสนี้
นี่มันแบบหลายวันนะแต่เราเอามาแดกแค่
ไม่เขา
หรือไง
ในคู่มือเขาบอกว่าถุงหนึ่งอ่ะสำหรับหนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อ
ใช่
กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
หนึ่งมื้อ
ให้พลังงานเนี่ย
ให้พลังงานได้หนึ่งมื้อ
อ๋อ โอเคโอเค
เพราะว่าอย่างอาหารส่วนใหญ่จะเป็นแป้งเป็นอัลมอนด์เป็นตัวที่ให้พลังงานเยอะ
เหมือนกับประมาณว่าแบบหมดแรงแล้วต้องเดินต่อนะเ
อ่ะอันเนี้ยเนี่ยอ่ะเนี่ย
ดินต่อนี่ลองอันนี้
เนาะขนมปังเนี่ยอ่ะ ไอ้สีส้มๆนี่คืออะไร
ต้องใช้พลังงานในการออกไปรบหรือว่าอะไรเยอะเนาะ
อ๋อลองชิมเด็ ลองชิม
ลองนี่ โหหั่นใหญ่ๆหน่อยก็ได้ <laughs> เออจะให้เขาท่านผู้ชมดูครับผมว่ามันคืออะไร
อ่ะเนี่ยอ่ะ เขาว่าขนมปังกับ
เฮ้ย ไม่ใช่ละมันคืออะไรวะ คืออะไรวะ ถั่วที่เป็น
peanut butter
เนยถั่ว
อ่ะ
เป็นเนยถั่ว
อ๋ออันนี้ชีสอันนี้ชีส
โอ้ไปเลย
ใช่ปะ
เนยถั่ว
อ่ะไหนชิมเนี่ยแต่ไอเฮียไอเนี่ยชืดมาก
สุดตีนอ่ะ
ก็ถือว่างานดีนะถือว่างานดีนะดาเชชู่
เอาทีมงานครับผมขอ อะไรชู่กับน้ำเห่รอ
นี เขามีมาให้
อ๋อเออ
มีมาให้ มีมาให้
ขอ น้ำด่วนเลย โอ้โหแห้งมาก มันก็ ถามว่าก็อร่อย
มีนี่ด้วย เข้าป่า
อ๋อไปแช็ค
ไม้ขีดไม้ขีด
ขีดไฟแจ
ไม้ขีดไฟเนี่ย
มมาแจม
เฮ้ยคือชุดนี้เจ๋งเลยนะจริงๆอ่ะมันมีเกือบ10 16 17ชุดได้อันนี้คืออะไรแกะสิ
เอ้ยไอ้นี่ก่อน อันนี้คืออะไรให้กูแกะนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อยากรู้เนี่ยมันจะมีซองอีกเนี่ยอันนี้คือน้ำตาลอ่ะเรารู้อยู่แล้วเพราะมันเขียน sugar อันนี้พื้นฐานอ่านง่าย
โอเค
อ่ะอะไร ผ้าเย็นป่ะผ้าเย็นป่ะมันคือผ้าเช็ดมือผ้าเย็นใช่ไหม
แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มันมีกลิ่นเหมือนกิน มันกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบทำความสะอาดอะ
ผ้าเปียก
ผ้าเปียกอะแต่ว่ามันมีกลิ่นเหมือนแบบโรงพยาบาลอะกลิ่นโรงพยาบาลอะ
ผ้าเปียกคิด ไหน
เนี่ยดูเด็กไหมกลิ่นเหมือนแบบ
ก็คือไว้ทำความสะอาดเผื่อเป็นพงเป็นแผลอะไรแบบนี้แหละเวลาเข้าป่าเป็นทหารนะ
อะไรโรงพยาบาลอะ ไม่ชุดกินมึงบ้าว่าจะไปอะไรมึงก็คง
ก็คงเช็ดมือ
เช็ดให้สะอาดก่อน
เรียบร้อยสุดท้ายแต่เราดันเสือกแกะออกมาก่อน
แกะก่อนนั้นก็เป็นอันนี้
เพราะเราไม่รู้ไงอ่ะ
โอเคอยากรู้ไงเรารู้อยากรู้ต้องลอง
อันนี้คือต้องเอาน้ำใส่
อันนี้ orange อันนี้มันน้ำต้มไหมหรือว่าน้ำธรรมดาน้ำธรรมดาไหมลองน้ำธรรมดา
ลองน้ำธรรมดาก่อน
ขอ น้ำธรรมดาหน่อยครับทีมงาน
เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วล่ะช้อนอ่ะแต่อาจจะได้ใช้เมนูนี้อันเนี้ย แกะมึงแกะอันนี้
แล้วอันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ต้องดูก่อน
นะนี่
ก่อนที่มึงจะทำมันต้องแกะเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รู้นะ ว่ามันจะต้อง
แต่อันเนี้ยแกะไม่ได้
อันนี้คืออะไร
มันต้องให้อุ่นร้อนกับอันนี้
อันนี้อุ่นร้อน
ใช่
โอเคอันนี้ไม่แกะเดี๋ยวรอน้ำก่อนเดี๋ยวทำวิธีที่เขาบอกกันเลย
อ่ะ
อันนั้นคือ ระวังมีดระวังมีด
อ่ะ น้ำมันเนี่ยอะไรไม่รู้ว่ะลองบิใส่นี่ก่อนนะ ช้อนก็ได้
โอเคครับเอาน้ำมาแล้วเดี๋ยวลอง test อันนี้ดูครับ อันนี้เอาไว้ใส่
แก้ว
orange จุ้ย
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก่อนเอานี้ก่อน
เอานั้นก่อนอันนี้คือ
นี่คืออะไรผมบีบแต่นี้เลยนะ
มึงบีบเลย
น้ำ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
ผึ้ง
อ๋อ table syrup
ใช้กิน
โอ้โห
นี่ดีป่ะ
เท่าไหร่วะ200 อะไร
ทำเป็นเค้ก
200อะไร
240 บาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งนะ240 บาทเฮ้ย
เฉพาะค่าของเฮ้ยชุดเนี้ย
ชุดนี้ดีว่ะ
จะไปเที่ยวไหนอ่ะเก็บได้เลย
ข้าวป่าเนี่ยได้เบอร์ number 17นะมันจะมีแบบ สายทหารที่เป็นอิสลามด้วยที่มีฮาลาลของอเมริกานะ
อ๋อ โอเคครับผม
อ่ะมาอ่ะน้ำส้ม
เฮ้ยชุดนี้แจ่มแจ่มอันนี้
อันนี้อะไร
ลองแกะดู เดี๋ยวคุณ
อันนี้ไม่อันนี้คงไม่ต้องแกะหรอกมั้งเกลือกับน้ำตาลอ่ะอ่ะ
มันไม่ต้องอันนี้ คุณจัดการตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมแกะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ
จัดการไอถุงนี้ใช่ไหม
ใช่ หรือว่าจะเอาน้ำส้มก่อน
เอาน้ำส้มก่อนดีกว่า
น้ำส้มก่อนนะแกะน้ำส้ม
ระวัง ผงอะไรวะ
แม่งเออสนุกดีนะ
เออ
มันแบบ
น้ำนมเนี่ยอะไร
มันต้องลุ้นตลอดเวลา
มันคืออะไร เกลือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ใส่กับกาแฟ
Coffee-mate
อ่า
แล้วกาแฟอันไหนอ่ะ
ใช่ไหม
เทียม
ไปไม่นึงนะไม่รู้นะใช่ไหมแต่ ไอ้เหี้ยมันจะผงซักฟอกนะ
ชิมดิ
เออใช่เลย
Coffee-mate ใช่ไหม
เนี่ยลองแตะกิน
Coffee-mate ก็แสดงว่าถุงนี้ต้องเป็นกาแฟเด
เออ
ถูกป่ะอ่ะลองแกะดิ
เดี๋ยวผมเปิดเลยเดี๋ยวเอาอันนี้ว่าคุณถือไว้ก่อน
อ่ะ นี่ไงไว้ในเนี้ยไว้ในเนี้ย
วางไปอันนี้ครับต่อไปอันนี้น่าจะเป็นกาแฟใช่ไหมที่คุณเดาไว้
อ่ะ อ่ะ
ผมเปิดนะครับแอน
ใช่ใช่กูเห็น coffee
คุณ
อยู่
ได้ไปต่อครับ
อ่ะ coffee อันนี้ลอง กินไหมเนี่ยหมาฝรั่งเนี่ย
กาแฟ
มันไม่ต้องชงหรอกนะกาแฟ
เอาหลังทีหลังก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวเราต้องซัดอันนี้ก่อน
เอาแกะไปแล้ว อ่ะ น้ำผึ้งเนี่ยเขาคงน่าจะมาให้ใส่กับกาแฟด้วยแหละ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็น
มันเพิ่งอะไร
ไซรัปราด
อ๋อใส่หลับราดไอ้นี่ราดไอ้นี่อ่ะไหนลองดิ
นี่ใช่ไหม ลองดูสิครับเนี่ยช้อนต้องใช้แล้ว
ใช่
เออ
อ๋อทีมงานบอกว่ามันเป็น
อ่ะใส่หลับ
ไซรัปไว้ราดกับ
โอ้
อะไร
แพนเค้ก
ราดกับไอ้แพนเค้ก
แพนเค้กเดี๋ยวผม
อันนี้เขาคือแพนเค้กนะเราไม่เออ
ขออนุญาตแดกก่อนนะครับผม ดูนะเป็นยังไง
มึงก็หยิบมาให้กูหน่อยก็ไม่ได้นะ เฮ้ย
ดูแลตัวเอง
240 บาทถือว่างานดี ดีนะอ่ะมาอันนี้เดี๋ยวลอง
เนี่ย ถ้ามองตรงนะเว้ย ถ้าแบบวันไหนมึงจะปาร์ตี้แดกเหล้ากับเพื่อนแล้วนะมึงซื้อชุดนี้มาเนี่ย <laughs> เอามันเป็นกับแกมเหล้า
ก็ได้นะมาน้ำส้มได้ลองโอเค
จัดเลย
เอาครึ่งหนึ่งก่อนไหม
เฮ้ยแป๊บนึงมันไอ้นี่เปล่ามันต้องเขย่าในถุงหรือเปล่าคุณไปแกะ
เขย่าอะไรอ่ะ
ตีซัวใส่น้ำในถุง
จริงๆเขาก็ต้องใส่น้ำในถุงนั่นแหละ12 ออนเนี่ยเขาเขียนไว้แต่คือเราไม่ได้อยู่ป่าไง
อ่า
เข้าใจป่ะเราก็จะได้ให้เขาเห็นว่าเออ
ให้คุณต้องแบบ ทำให้เสมือนเว้ย
มึงไม่เอาเต็นท์มากางในนี้เนี่ย เห็นได้อยู่นะเอาแค่นิดเดียวก่อนนะ
ไม่มึงอย่างนี้มันจะไอ้นี่เปล่าไม่หวานนะ
ไม่เราใส่เรา
พอมึงใส่น้อยอ่ะพอมึงไปแดกอ่ะแล้วมึงก็บอกไม่อร่อยแล้วมึงก็ไปด่าเขา มึงก็ต้องทำให้มันเป็น
มาไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราไงเทหมดเลยใช่ไหม
เลยเพราะน้ำมันก็ไม่เย็น เทหมดเลยหมด
อ่ะ หมดเลยใช่ไหม
เออ
อ่ะ
เนี่ยแล้วคุณจะได้เต็มที่กับมันว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ่ะ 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 อ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพอทำไม่ดี
เหลือ
เทกับเขาไม่ดีไม่ได้สูตรเขา
อ่ะ
12 ออน
ไม่ต้องใช้น้ำร้อนแล้วดูจากทรงแล้ว
12 ออน
สามารถใช้น้ำไม่เย็นก็ได้ไม่เย็นก็ได้
น้ำเย็นน้ำเย็นก็ได้น้ำร้อนก็ได้
ไม่น่าถึง12 ออนเนาะไหนเอาลองก่อน
ไม่ถึงอะเอาพอประมาณอ่ะ
เนี่ยหนึ่งคนกินอ่ะไป เดี๋ยวผมคนคุณไปจัดการนู้นต่อ
อันนี้เนี่ยแหละยากแล้วเนี่ย
เอามาใส่น้ำลงมา
หรือน้ำเรามันเย็นเกินไปวะ
อาจจะเป็นไปได้นะครับ อารมณ์เหมือนไอ้นี่ป่ะไอ้ที่ประคบเย็นประคบร้อนอะไรนะอารมณ์อย่างนั้นนะ
น่าจะเหมือนพวก กระเป๋าน้ำร้อน
อ่าอ่ะ
มาแต่เนี้ยน่าจะเป็นกระบอกน้ำเย็นเพราะน้ำเย็นเท
อืม น้ำเย็นน้ำเย็นเฉียบเลยอ่ะทีมงานนะครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้งี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูมันจะร้อนไหมตอนนี้เรามา
อ่า อ่าอ่า
เฮ้ยแต่มันมีรู้สึกว่าอากาศเดี๋ยวเราเอาอากาศออกก่อน
อ่า
เดี๋ยวจะดูว่ามันจะพองอากาศไอ้มันข้างในมันจะมีอะไรหรือเปล่าทำให้อากาศมัน ทำให้ถุงมันมีอากาศหรือยังไง เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันบุ๋ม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 นะเดี๋ยววางไว้ก่อนดีกว่าคุณเอาถือก่อนนะ
อืม อืม
เอามาซัดน้ำส้มก่อนนะ
หรือพอน้ำมันอ่ะ มา
ซัดน้ำส้มขอลองน้ำส้มก่อนนะครับผมตะกี้ที่เราทำไว้
อืม อืม
ตอนนี้ได้ละลายไปหมดแล้ว
เป็นไง เป็นไง ได้อยู่ฮะ
ก็ตามอัตภาพอาการตายอะที่พูดเนี่ยครับผมมันเป็น
เฮ้ยแต่มันกันตายแบบดีเลยนะอันเนี้ย
ก็โอเคเนี่ยนะเริ่มพองแล้วนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยพองละมันจะระเบิดปะวะ
เฮ้ยเริ่มร้อนเริ่มร้อนมีอาการร้อนมีอาการร้อน มีอาการอุ่นๆแต่ตอนนี้เราดันไปใส่น้ำเย็นไงเราพลาดที่เราไปใส่น้ำเย็น
อืม
ผมว่าคุณต้องเปิดปากถุงมาแล้วเดี๋ยวระเบิดคายลมออก
คลายหน่อยมา งั้นเดี๋ยวต้องเอา
<laughs>
อ่ะถือ
มันดูยากเย็นนะ
ไม่ได้
15 minutes later.
อ๋อ โอเคเริ่มมีอาการเปลี่ยนเริ่มมีอาการไอ้นี่น้ำแล้วน้ำเหมือนเริ่มจะร้อน
ใช่ไหม มันร้อนยังเริ่มร้อนยัง
15 minutes later.
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเย็นเจี๊ยบ
หรือมันจะมาพังที่เราวะ เพราะว่าเรา
ผมว่าต้องมี
รอบสองอะชุดเนี้ย เออว่ะ
หรือเราจะลองแกะแบบ
คือกินแบบไม่ต้องร้อน
ที่ไม่อุ่นก่อนมะเออ
ได้ปะกินได้อยู่แล้ว
มันกินได้
ลองเลยเหลืออะไรอ่ะ
อันนี้มาวางไว้เพราะมันเฟลแล้วแหละเรารู้กัน
โอเค บอกว่า
มันเฟลแล้วแหละเรารู้กันมันเฟลแล้วแหละเรารู้กัน
ระวังมีดนะครับผม
ตัดสูงสูงก่อน
เดี๋ยวหมูมันจะมีเลือดออกมา
เออ มันไม่ใช่เลือดหมูนะเลือดกูนั่นแหละ
เลือดมึงอะ อ้าวได้เวลาครับผมเท ไม่งั้นกิน
กลิ่นอ่ะมันได้แต่ทรงอ่ะ อ่ะมึงลองดมแล้วมึงบอกว่ามันคือ
ไม่ฉุนน่ะ
อืม
What the fuck
มันเหมือนอาหารหมา
เหมือนอาหารหมา พัดออกหน่อยนะ
หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวเพื่อชิมแบบที่มันยังไม่ร้อนก่อน
ฮะ นี่ไง
น้ำออกมา มันแม่ง
อารมณ์เหมือนอาหารหมา
คือทุกอย่างอ่ะโอเคหมดเลยนะ
เหลือแต่ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เหลือแต่อันเนี้ยนั่นแหละ
ลองชิมเลยรสชาติ
มันไส้กรอกตรงไหนวะ
ก็แบบผสมไส้กรอกไงผสมเนื้อหมูเนื้อหมาอะไรอย่างเงี้ย กูกินถั่วของกูดีกว่าเดิมเนี่ย
ชิมมึงต้องชิมมึงต้องชิม
มาลองครับ
กินได้แต่กูว่าต้องกินแบบร้อน อ่ะกินน้ำส้มแก้ขัดไปก่อนนะ
โอเค ขอบคุณครับผม
นั่นนี่มึงถือไว้ก่อนเนี่ย
ก็ ประมาณนี้
ประมาณนึงอ่ะ
หรือว่าเราจะ
ประมาณนึงอ่ะ
รอเราไม่รอแล้วนะมันก็น่าจะรู้กันหมดแล้ว
และเนี้ยจุดยังไง
นี่ไง นี่ไงครับ
หมดทีมงานหันพัดลมหน่อยครับ หันพัดลมออกมาหน่อยลองจุดโชว์อันนึงนะ
นี่ไง เห็นปะ ก็เป็นไม้ขีดแบบแบนก้านแบนนะ
เออมึงดึงมาอันนึง ให้เขารู้
อ๋อก้านเป็นก้านกระดาษนี่ครับแล้วก็
อืม
จุดไฟ เขาเรียกว่าซิปโป้กระแทกข้าง นะโคตรเด็ดสรุปเลยก็มี
แพนเค้ก
แพนเค้กแล้วก็
มีไอ้แครกเกอร์
เกอร์
วอลนัทถูกไหม
อัลมอนด์
อัลมอนด์ขอโทษทีครับอัลมอนด์
อัลมอนด์แล้วก็มี ไออุปกรณ์เสริมของเขาก็มีไอ peanut butter
ครับผมเป็นถั่ว
ที่มากินกับแครกเกอร์เนยถั่ว
เนยถั่ว
มีไซรัปที่มากินกับแพนเค้ก
ครับผม
แล้วก็มี
นี่อะไร
ชีสแล้วมันก็จะมีไอเนี่ย
แล้วก็อันนี้เป็น
ไอไส้กรอก sausage เนี่ย
ครับผม
อีกหนึ่งอันน้ำส้ม
ครับผม น้ำส้มแล้วก็ไม้ขีดไฟ
ไม้ขีดไฟ
น้ำตาลเกลือ
น้ำตาลเกลือ
แล้วก็
กาแฟ Coffee-mate
ครับผมแล้วก็
หมากฝรั่งที่กินอยู่สำหรับเราถือว่าผ่าน
หมากฝรั่งใช่ ไปเอาคุณเอาคุณเนี่ยคุณกับผมเนี่ย
อ่ะ5เอา10คะแนนเต็มทั้งชุดเลยนะรวมทั้งชุดนะมึงให้กี่คะแนน10คะแนนเต็มเนี่ย
10 คะแนน ไม่รวมที่เราเอาขอข้ามที่เราทำเนี่ยพังไปเนี่ย
นับรวมหมดนะ ขอข้ามที่เราเฟลอ่ะ
ผมว่าชุดนี้สำหรับผมแดกได้ครับผมให้9สำหรับผมนะผมว่าอร่อย แต่ที่ไม่อร่อยคือไอ้นี่ ซึ่งเราไม่ชอบกินผมไม่ชอบกินอย่างนี้จืดๆแต่ โดยที่เราเอารวมแล้วเอานั่นมาหยอกเอานี่มาหยอกเอาน้ำผึ้งไปใส่ผมว่าน่าจะกินได้นะผมให้9ชุดนี้นะ
โดยรวม อ่ะ อันนี้มันจะ
number
number 17
17ผมให้9แล้วคุณนะ
17ให้ 8 ครึ่ง
แสดงว่าคุณไม่
ไม่โอเคกับไอ
อ๋อแครกเกอร์
แครกเกอร์นี่ถามว่ามันคือแบบว่าด้วยการเก็บเขาอาจจะ
โอเค
เวลามาส่งมาปุ๊บทหารก็คงอาจจะได้ใช้เลยแต่เราไม่รู้ว่ากว่าจะมาถึงมือเราที่เราสั่งมาเนี่ย คือมันเก็บได้ประมาณปี2ปีแหละที่เขาเคลมไว้นะ
อ๋อ
แต่ กระบวนการคือมันซีลอ่ะเขาต้องซีลก็คงดูดอากาศดูดอะไรพวกเนี้ยความอร่อยมันก็คงหายไปก็คือให้8
ซีนสูญญากาศใช่ครับผมกัน ด้วย
ครึ่ง
อ๋อ
อันนี้โอเคเลยนะ
อันนี้ผมว่าถ้าอุ่นร้อนอ่ะแจ่ม
อุ่นร้อนน่าจะแจ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube เดี๋ยวเราจะเอาวิดีโอลงให้ช่อง Rattasapaofficial นะครับใครอยากให้รีวิวอะไร
ครับผม ครับ
หรืออยากจะส่งอะไรมาให้เรารีวิวนะ
เสนอมา
เสนอมาส่งมาหรือจะติดต่อมาหรืออยากจะโฆษณาหรือจะอะไรก็ถ้าชอบ
ครับผม
คลิปวิดีโออย่างนี้นะครับ
ครับผม
ชอบช่วยไลค์ นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาประเทศอะไรประเทศอะไรเกริ่นไว้ก่อนเลย
มา ประเทศจีน เพราะอเมริกาใช่ไหมเขากับจีน
จีนเหรอ คุณแบบ
ไอ้นี่กันอยู่ไงเรื่องการค้าเรื่องอะไรพวกนี้เราก็เลยเอาอันนี้มาเล่นมาดูซิว่า
โอเค ครับ
ในอีกราคาหนึ่งซึ่งราคาไม่ต่างกันหรอก
ครับผม
มันจะมีประเทศที่แพงแพงอยู่ เรายังไม่บอกว่าเป็นประเทศไหนก็สำหรับวันนี้
ครับผมครับ
เราสองคนนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าและพบกันใหม่กับรายการไร้สาระนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม